ครับก็สวัสดีทุกท่านนะครับผมเจอกันอีกคลิปหนึ่งนะครับคลิปนี้แอดจะพาไปหาคู่ชุดบนล่างนะครับพาไปดูสูตรเก่านะครับเรามาเล่าใหม่ เพราะว่ามันยังเดินดีอยู่นะครับผมก่อนที่จะไปรับชมนะครับฟังคำเตือนกันสักนิดนึงนะครับผมแนวทางที่ให้เป็นเพียงการคำนวณจากสถิติย้อนหลังคาดคะเนความน่าจะเป็นเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นคัดสูตรหวยเด็ด Channel สูตรนี้นะครับเป็นสูตร คู่ชุดบนล่างไปกลับนะครับผมมันเป็นสูตรที่แอดก็ได้ใช้มานานแล้วนะครับแต่ทีนี้แอดไม่ได้เอามาลงนี้ก็เป็นเกือบ10กว่างวดแล้วนะครับที่ไม่ได้เอามาลงบางท่านก็ อาจจะลืมไปแล้วด้วยซ้ำแม้กระทั่งแอดก็ยังอาจจะเกือบลืมไปแล้วด้วยซ้ำนะครับผมเอามาฝากนะครับผม เผื่อท่านที่เข้ามาใหม่อยาก แล้วก็ที่รับชมอยู่ทุกวันนะครับเนาะก็อยากเผื่อจะเอาไปเปรียบเทียบนะเพื่อเป็นแนวทางนะครับผม แล้วก็วิธีทำเขาเนี่ยมันจะไม่ได้ยากนะครับผมพอดีแวะเพื่อนๆนะครับแวะไปหาที่ร้านเนาะถาม <laughs> แวะไปอุดหนุนก็ขอบคุณมากนะครับผมร้านชากาแฟเนาะ ก็ขอบคุณมากที่แวะเวียนไปอุดหนุนนะครับผมแล้วก็ถามหาสูตรว่าเอ้าไม่เห็นลงสูตรบนล่างเลยมันไม่เดินแล้วเหรอ จริงๆมันเดินนะครับพอดีแอด ลงคู่ชุดมันก็หลายคู่ชุดเนาะแล้วอีกอย่างหนึ่งมันก็หลายตัวเห็นว่ามันหลายตัวก็เลยไม่อยากไปชนกันเดี๋ยวมันจะงงอะไรประมาณนั้นนะครับผม แต่เพื่อนๆถามมานะครับอยากดูอยากเห็นว่าเดินต่อหรือเปล่ามันยังเดินต่ออยู่นะครับผมก็เอาฝากให้ดูให้ชมกันในคลิปนี้ก็แล้วกันเนาะเผื่อบางท่านอาจจะชอบนะครับผมเนาะวิธีทำก็ง่ายๆนะครับผมเนาะ ก็คือใช้หลักพัน แอดเอามาวางไว้นี่10งวดเนาะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10คร่าวๆ10งวดนะครับมันเดินยาวกว่านี้นะ แล้วก็คือว่ามันเป็นใช้หลักพันนะลบ3มันจะได้เลข7ตัวนะครับผมแล้วเอามาวินกันบางงวดก็มาทั้งบนและก็ล่างนะครับเป็นคู่ชุดไปกลับนะบางงวดก็มาล่างอย่างเดียว สองตัวล่างบางงวดก็มา2ตัวบนอะไรประมาณนั้นนะครับเห็นว่ามันยังเดินดีอยู่นะครับผม5นะครับผมในงวดนั้นเนาะที่แอดเอามาวางไว้นี่มันออก205 690งวดนู้นเนาะ5ลบ3เหลือ8 2 2 <laughs> เริ่มต้นก็ผิดซะแล้ว5นะครับลบ3เหลือ2นะครับผม2 3 4 5 6บวก2ได้8 8แล้วก็9แค่นี้เองนะครับผม แล้วทีนี้ในงวดถัดมานะครับออกอยู่ที่5 9 3 5มันมีแต่เราไม่เอานะเอาแค่10หน่วยบนและก็10หน่วยล่าง59และ42เนาะ42นี่ล่าง59 95 93 593 593นี้เป็นบนเนาะ 5 9 5ไม่เอาเนาะ5เป็น 9 3 3 9เนาะนี่นะครับผม 9 3 3 9 สีส้มๆนะครับก็คือบนเนาะสีเขียวๆนี้ก็คือล่าง5 9 3 9 3คือ2ตัวบนเนาะสีส้มๆมานะเป็นคู่ไปกลับเนาะ3 9 9 3ล่าง4 2อันนี้มี2 4 4 2นะครับมาอันนี้งวดนี้มาบนและก็ล่างนะครับผมเนาะ <coughs> งวดต่อมานะครับหลักพันคือ0เนาะ0ลบ3ก็เท่ากับ10ลบ3เหลือ7 7 8 9 0 1บวก2ได้3 3แล้ว4งวดนั้นออก5 0 4 0 4คือ2ตัวบน3 1คือ2ตัวล่าง วันนี้มี0 4อันนี้ออกตรงออกตรงหรือกลับก็แล้วแต่ตัวเลขที่เขาเรียงกันมานะครับผม0 4บนนะครับแล้วก็3 1 1 3ล่างอันนี้มาทั้งบนทั้งล่างเหมือนกันนะครับผมเนาะสูตรง่ายๆนะครับผมเผื่อใครจะเอาไปเปรียบเทียบเนาะจับคู่มันอาจจะได้หลายคู่ชุดนะครับผมเดี๋ยวแอดจะตัดให้บางส่วนเนาะพอที่จะตัดได้เดี๋ยวตัดเยอะเดี๋ยวมันจะไปตัดโดน ตัวใช่ออกเข้า <laughs> นะครับผม เมื่อถัดมา8เนาะหลักพันคือ8นี่8ลบ3 <coughs> เหลือ5 5 6 7 8 9 9บวก2นี่1 1แล้ว2งวดนั้นออก503ล่างออก89นะครับผม อันนี้มี8แล้วก็9เนาะมี8แล้วก็9อันนี้มาแค่ล่างเนาะเนี่ยสีเขียวๆนี่มาแค่ล่าง อันนี้มันหลักร้อยมันเป็น5 5 5 3งวดต่อกันเลยเนาะเหมือนกันที่ก่อนหน้า นี้แล้วก็งวดที่ผ่านมานั่นแหละ6ก็6 3รอบเลย3งวดต่อมานะครับผมอันนี้ไล่ลงมาเลยเนาะอันนี้เห็นดูแล้วเนาะ วิธีทำก็รู้แล้วเนาะงวดนี้นะครับออก336เนาะ336ล่าง21เนาะอันนี้มี แค่1221ถ้าเอา8ตัวนะมันมีมาทั้งบนทั้งล่างเนี่ยหลายงวดเลยนะครับ5เนี่ยก่อนถึง7ก็คือ6ตรงนี้เนาะอันนี้ก็มี3เนี่ยก็จะเป็น36แต่ไม่เอาเอาแค่7ตัวนะครับส่วนใครจะเอาไปขยายก็ลองดูก็แล้วกันเนาะ ถ้ามีตัวตัดแม่นๆนะครับผมอันนี้มันค่อนข้างจะเดินดีแต่สำคัญเราจะตัดแม่นหรือเปล่าเนาะ ถ้ามัน balance กันสัมพันธ์กัน ต่างสูตรต่างเดินอย่างเงี้ยมันก็จะ มีโอกาสนะครับผม1221เนาะงวดนี้มาแค่ล่าง งวดถัดมาออก041แล้วก็46อันนี้มี41เนาะ41เนี่ยสีส้มๆนี้แล้วก็46มันนี้มาทั้งบนทั้งล่างงวดถัดมา867 28ล่าง อันนี้มา67บนเนาะอันนี้มี8แต่ไม่มี2ก็เลยได้แค่67บนนะครับผมเนาะ งวดถัดมา606 94ล่างเนาะ อันนี้มามีแต่6ไม่มี4มีแต่6ไม่มี0ก็มีแค่ 994 มาแค่ล่างนะครับผมนะแต่มานะ งวดถัดมา 62 บน 37 ล่างเนาะอันนี้มา 62 บนตรง 7337 ล่างมานะครับมาทั้งบนทั้งล่าง งวด ที่ผ่านมานั่นเองนะครับงวด นี่นะ8ก็คือหลักพันคือ8นะครับ8เนาะลบ3เหลือ5 5 6 7 8 9 9บวก2นี่1 1แล้ว2เนาะออกที่6 6 5ล่างออก59อันนี้มีนะครับ5 6 6 5มาเนาะสีส้มๆนี้แล้วก็5 9 9 5นะครับ5บน5ล่าง เหมือนงวดนู้นเนาะ4บน4ล่างนะครับผมเนาะ งวดที่จะถึงนี้นะครับผมหลักพันก็คือ7เนาะผลรางวัลทั้งหมดออกที่7 1 8 6 6 5 8คือหลักพัน พันได้เลขตัวเดียวกันเพราะหลักพันคือ8เหมือนกันนะครับ8ลบ3เหลือ5เพราะฉะนั้นได้เลขตัวเดียวกัน5 6 7 8 9บวก2ได้1 1แล้วเพิ่มไปอีก1แต้มเป็น2ก็จะได้7ตัว5 6 7 8 9 1 2จะมาบนหรือจะมาล่างหรือจะมาให้เห็นหรือเปล่านะครับก็เอาไปจับวินกัน5 6 7 8 9 1 2นะครับผมเนาะ <coughs> จับวินกันก็จะได้ดังนี้นะครับผม ก็จะได้2ตัวบนล่างนะครับผมนะ2ตัวบนล่างไปกับ งวดประจำวันที่16เดือน10 67 5 6 7 8 9 1 2จับคู่วินกันก็จะได้21คู่ชุดนะครับผมได้ดังนี้นะ5 6 5 7 5 8 5 9 5 1 5 2 6 7 6 8 6 9 6 1 6 2 7 8 7 9 7 1 7 2 8 9 8 1 8 2 9 1 9 2และ1 2บางท่านก็อาจจะยังจับคู่ไม่เป็นเนาะว่าเป็นวินทำไมถึงได้เยอะเลขก็ไม่ได้เยอะบางท่านก็เข้าใจแล้วนะครับก็คือเราจับให้มันครบทุกตัวเนาะก็เรียงจากเลขตัวข้างหน้าก่อนแล้วก็ย่นลงมาย่นลงมาย่นลงมาจนถึงตัวสุดท้ายนี่ นะครับมันก็เลยได้ดังนี้นะครับผมเนาะ แล้วทีนี้มันได้ดังนี้แล้วก็คือ21คู่ชุดไปกลับมันเยอะ ก็หาตัวมาเปรียบเทียบเนาะ เอาให้มันลดลงสักน้อยหนึ่งก็ยังดีนะครับผม เด่นล่าง5สูตรเนาะงวดที่ผ่านมาก็ยังเดินอยู่งวดนี้นะครับเด่นล่างชน5สูตร ชนกันอยู่ที่1 8 0 5 9ในจะตัดแล้วเนาะสีชมพูนี่คือเราตัดออกไม่เอาแต่ตอนที่จับแอดจับให้ดูเฉยๆว่าเผื่อไว้เฉยๆแต่ก็คือมันติดดับนี่ตรงนี้2สูตรเป็นติดดับล่างทุกหลักทั้งนั้นทั้งนี้ทั้งนี้ทั้งนั้น มันจะดับอยู่ไหมแอดก็เลยทำไว้แบบนี้นะครับผมแต่ทีนี้เราจะเอาไปชนจำเป็นต้องตัดเนาะก็เอาเฉพาะที่มันเด่นก็คือ1แล้วก็8ชนครบ5สูตรไม่ติดดับเนาะ1กับ8นี่นะครับผม 1กับ8แล้วที่มี1กับ8มีอันไหนบ้างนะครับค่อยๆตัดนะครับผมเนาะ จุดไว้ก่อนนะ1กับ8 <coughs> ก็จะมี58 51 68 61 78 71 89 81 82 แล้วก็ 91 เอาที่มี 1 กับ 8 เนาะแล้วก็ 1 2 2 1 นี่มี 1 นะครับผม แล้วทีนี้มันก็จะได้ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 คู่ชุดนะครับผมอันนี้คือ เด่นล่างเนาะเด่นล่างแล้วทีนี้เรามาดูเด่นบน เอามาเปรียบเทียบให้หมด เด่นบนนะครับผม งวดนี้นะครับ3สูตรชนกันได้ชนอยู่ที่8และก็9 8และก็9นะ ซึ่งอันนี้เรา8เราได้จุดไว้แล้วเพราะมันตรงกับเลขเด่นล่างพอดีเนาะ มันก็ต้องเพิ่มเข้าไปที่มี9เนาะ เป็น92เนาะ91 92 89มีแล้ว79 69 59เนาะ นี่เนาะก็จะได้1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15คู่ชุด แล้วทีนี้นะครับผม <coughs> ในคลิปก่อนหน้านี้เนาะคลิปก่อนหน้านี้ที่แอดได้พาไปดูเด่นบนนะครับเด่นบนที่มันชน2ชุดเนาะที่อันนี้มันค่อนข้างจะเดินดีนะครับยังไม่สะดุดนะ เด่นบนชน2สูตรที่ยังไม่สะดุดชนแล้วมานะครับผมนะ ก็ยังเข้ามาเรื่อยๆเข้ามาเรื่อยๆงวดที่ผ่านมา5 6 8 9 0เนาะ ชนกัน5 6 8 9 0ก็มาที่ บน5 6นะครับงวดนี้2สูตรนี้ชนกัน8 9 1 2 8 9 1 2นะครับผมเนาะ แล้วทีนี้เอาไว้นี้ก่อน แอดจะพาไปดูตรงนี้อีกนิดหนึ่งนะครับผม แอดมีเด่นบนที่ ได้ใช้มาตลอดยังไม่ได้ลอกเลยเพราะมันเป็นสูตร original ก็คือสูตรดั้งเดิมเลยมันเลยลกนะครับผมนะอันนี้แอดรีบๆมาทำให้ดูเนาะ มันเป็น2สูตรอันนี้สูตรหนึ่งต่างหากเนาะ สูตรหนึ่งต่างหากสูตรนี้ <coughs> สูตรนี้จะได้อยู่7ตัวนะครับผม7ตัวนะสูตรนี้ได้7ตัวลายไหม สูตรนี้ได้7ตัว สูตรนี้ ได้5ตัวนะครับผมนะ สูตรนี้ได้7ตัว7ตัวสูตรนี้ได้5ตัวแล้วทีนี้ ลัดเอานะครับมาตัดเอามาดูตรงนี้เลย2สูตรนะครับผมมันชนกันนะ ชนแล้วก็มาเหมือนกันอันนี้เป็นบนล่างนะ เนี่ย เด่นบนล่างนะครับผม ก็คือสูตรที่แอดเอาไปลงนั่นแหละอันนี้ฝั่งนี้นี่เป็นงวดที่83 แล้วนะครับที่แอดเอาไปลงในชุดสรุปทุกงวดนั่นแหละนะครับผมงวดนี้ได้78901สูตรนี้ได้8901234นะครับผม แล้วที่มันชนกัน ค่อนข้างจะมา ทุกงวดนะครับผมงวดที่ผ่านมานี่นะชนที่5 6 7 8 9เนาะนี่ผลรางวัลออก5 6 5 6 6 5 5 9เนาะ ก็มา56แล้วก็59มาทั้งบนทั้งล่างนะย้อนกลับไปอีกนี่ชน4 5 6 7 6มาบน7มาล่างนะย้อนกลับไปอีก6 7 8 9 0ออก06เนาะก็มาทั้ง06แล้วก็9มาล่าง ย้อนกลับไปอีก9 8 9 0นี่ก็มา8ล่างอะไรประมาณนี้นะครับผมงวดนี้2สูตรนี้นะครับชนกันที่8901 8901นะ8901เราจะมาดูกับที่ <coughs> อันนี้เป็นบนอย่างเดียว8912ถ้าเราจะเอามาตัดในชุดนี้เนาะมันก็จะได้8901อันนี้8912ก็จะได้891เนาะ นี่891เพราะอะไรเพราะตรง ที่เราทำเมื่อสักครู่นี้มันไม่มีศูนย์เนาะนี่ เลขที่เราจับคู่กันมาได้มาหรือว่ามันอาจจะลอยมาบนหรือล่างเราก็อาจจะไม่อาจจะทราบได้เนาะเพราะว่าบางครั้งบางทีมันก็อาจจะมาบนอย่างเดียวบางครั้งก็อาจจะมาล่างอย่างเดียวเราไม่รู้ว่าศูนย์มันจะลอยมาหรือเปล่าเนาะแต่ทีนี้ถ้าเกิดเรามาชนมันก็จะมี891ที่มันชนกันแต่9นี้ แต่ถ้าเกิด2ทิ้งไว้ปลายๆเมื่อสักครู่นี้เนาะที่ชนกัน ที่ชนกันมันมี2ด้วยถ้าจะเอา2ด้วยมันก็หลายคู่ชุดเนาะ มันก็จะมี2มันก็จะเพิ่มมาเป็น72 62 52อะไรประมาณนี้ แต่ถ้าเกิดว่าเราจะดูตามมันที่มันชน จนสุดท้ายที่มันเหลือชัดเจนที่สุดเนาะมันก็คือชนกันอยู่ที่ <coughs> 891เราเอาเฉพาะที่891ก็พอเนาะ นั่นก็จะมี58 59 51เนาะ68 69 61 78 79 71 89 81และ82อันนี้มี8นะแต่มี2ด้วย91และ92และ1221นี่นะที่มี8มี9มี1เนาะ มี8ตามนี้นะครับเนาะมี9ตามนี้ มี1ตามนี้ อันนี้มีผสมมี8มี9มี1มี8มี9มี1แต่มันมี2ทิ้งท้าย แต่ส่วนถ้าเกิดใครชอบเนาะ72 62 52อะไรก็ลองพิจารณาดูก็แล้วกันเนาะแล้วก็67 57 56เนาะ ที่มันไม่ได้ ชนที่ตัวเด่น มันก็ไม่แน่เหมือนกัน มันก็เราก็ไม่อาจจะทราบได้ว่ามันจะไปหรือจะมาหรือจะมาให้เห็นไหมนะครับผมเนาะ ที่ผ่านมานะครับผมมันก็เข้ามาตลอดเนาะแต่งวดที่จะถึงนี้มันจะเดินต่อให้ไหมนะครับผมก็พิจารณากัน ดูก็แล้วกันนะครับผมก็จะเหลืออยู่ที่ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 4 11 12 13 14 15 ชุดนี้นะครับผมพร้อมด้วยวิธีทำ แอดเอามาฝากเผื่อใครอยากเอาไปทำแล้วก็เอาไปเปรียบเทียบนะครับเนาะ งวดถัดไป เผื่อยังไม่ได้แอดยังไม่ได้ลงก็สามารถ เอาไปทำดูก่อนได้เนาะถ้าเกิดว่ามันเดินต่อนะครับผมก็ภาวนาให้มันเดินต่อก็แล้วกันเนาะ ตามนี้นะครับผมแต่เป็นชุดไปกลับนะครับผมย้ำนะไปกลับก็เอาไปพิจารณา ดู ว่าที่ทำคู่ชุดบนล่างมีในนี้ไหมนะครับผมแล้วอีกอย่างหนึ่งถ้าคิดว่าสูตรนี้อาจจะเดินต่อเนาะก็พิจารณาตามเลขความฝันของตัวเองแล้วก็เลขเด่นก็แล้วกันเนาะ เลขเด่นที่ได้มานะครับมันมีเลขเด่นตามนี้ไหมหรือว่ามันมีคู่ชุดตามนี้ไหมแต่ย้ำมันเป็นไปกลับเนาะก็ค่อย จะซื้อจะหาก็ค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งเนาะตามความชอบส่วนตัวส่วนบุคคลก็แล้วกันนะครับผม คลิปนี้ก็นำมาฝากเพียงเท่านี้นะครับผมก็ขอให้ทุกท่านโชคดีก็แล้วกันนะครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมขอบคุณที่แวะเวียนเข้ามาเยี่ยมชมขอบคุณทุกๆการติดตามนะครับผมเจอกันใหม่ สวัสดีครับ